ใครอยากขับรถราคาเป็นล้านแต่เอื้อมไม่ไหว วันนี้ผมหั่นราคาให้แล้วเหลือแค่ 400,000 กว่า และ 400,000 กว่านี่ถ้าคือใครอยากฟรีดาวน์ก็แค่เอาไปผ่อน 8,200 บาท สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perfect Car นะครับผมวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่ 1 คันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าป้ายแดงคันนี้นะครับ เรียกได้ว่าโคตรแพงราคา 1,480,000 บาท แต่วันนี้นะครับผ่านมาประมาณ 7 ปี ราคาเหลือเป็นแค่ 487,000 บาทนะครับคือเอาง่ายๆ หายไปประมาณ 1 ล้านบาท เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาร่วงแบบร่วงสุดๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับผม NISSAN X-TRAIL 2.0V ขับ 4 นะครับเป็นตัวไฮบริดด้วยปี 2017 นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลนะครับเราไปดูของกันว่าวันนี้เนี่ยนิสสันเนี่ยจะให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นรถที่ราคาล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นออปชั่นวัสดุทุกอย่างที่เขาให้มานะครับจัดเต็มอยู่แล้วดูตัวรถกันเลย อันนี้นะครับผมเป็นรถไฮบริดอย่างแรกนะครับผมประหยัดน้ำมันแน่นอนคันนี้นะครับผมกระจังหน้าตกแต่งสีฟ้ามาด้วยบ่งบอกให้รู้ว่าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดและเป็นตัวรุ่นย่อยตัว V เพราะฉะนั้นออปชั่นเนี่ยคือจัดเต็มแน่นอน ตัวรถนะครับสีดำไม่เคยทำสีนะครับสีเดิมทุกชิ้นเลยและรถไม่เคยผ่านการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากรอไมล์มา 100%นะครับยางที่เขาให้มานะครับเป็นยางโยโกฮาม่าปี 23 นะครับใครซื้อไปก็คือใช้ได้อีกยาวๆ ยังไม่ต้องไปเปลี่ยน ส่วนซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็นซีรีส์ 22565 R17 นะครับผมต่อมาเลย ด้ามเปิดเป็นด้ามเปิดโครเมียม และตัวรถเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่มีร่องรอยขนแมวหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับต่อมาเลย อันนี้เป็นรถ SUV นะครับยังไม่ใช่ PPV ซึ่งถ้าพูดถึง SUV กับ PPV เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันหนึ่งก็คือโครงสร้างนะครับโครงสร้างของรถ PPV อย่างเช่นพวก Fortuner Pajero Mu X เนี่ยจะทำมาจากโครงสร้างรถกระบะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่เนี่ยจะไม่ดีเท่าพวกโครงสร้างของ SUV นะครับเพราะ SUV โครงสร้างจะทำมาจากรถเก๋งอย่างคันนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างรถเก๋งความนิ่มนวลการขับเนี่ยดีกว่าพวก Fortuner อยู่แล้ว แต่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ ส่วนข้างหลังนะครับที่เก็บสัมภาระถ้าเอาไปเทียบกับ PPV อย่าง Fortuner Pajero อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เก็บสัมภาระของ X-Trail คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเล็กกว่าแน่นอนนะครับเพราะเป็นแค่ SUV แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับการเก็บสัมภาระก็ยังเก็บได้เยอะอยู่ดี และข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถ SUV เนี่ยทำให้มันประหยัดน้ำมันกว่ารถพวกรถ PPV และก็ทำให้บรรจุของได้เยอะกว่าพวกรถเก๋งเพราะฉะนั้นเนี่ยโคตรตอบโจทย์เลยนะครับเมื่อกี้กระโปรงหลังนะครับผมสามารถเปิดได้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วเวลาจะปิดก็ปิดได้แบบอัตโนมัติแต่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูของกันเลยนี่นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะครับเผื่อใครอยากจะเก็บพวกของสำคัญ พวกเอกสารอะไรต่างๆนะครับเวลาไม่อยากจะเอาไปใส่ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะมีของทับและอาจจะยับขึ้นมานะครับสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยและด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับนี่ปิดอัตโนมัติได้นะครับผม และโลโก้ข้างหลังนะครับก็จะเขียนชัดเจนเลยว่า 4 wheel drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อ แล้วก็ยังเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเรียบร้อยแล้วด้วย ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมและต่อมาเลยนะครับที่เปิดประตูเข้าไปภายในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น keyless ด้วย ไม่จำเป็นจะต้องเอากุญแจรีโมทขึ้นมาปลดล็อกนะครับสามารถเดินเข้ามาปุ๊บสัมผัสแล้วเปิดได้ทันทีเลยนะครับผมและภายในสิ่งที่เขาให้มานะครับออปชันของ X-Trail ต้องบอกก่อนว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นรถราคาล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นวัสดุออปชั่นนะครับเต็มแน่นอนพอเข้ามาอยู่ภายในแล้วนะครับสิ่งแรกที่ผมสังเกตได้เลย อย่างแรกนะครับผมเบาะรู้สึกแน่นมากนะครับและนั่งสบายกว่ารถหลาย ๆ รุ่นนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 126,000 กิโลนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถปรับลดเสียงได้นะครับรับสายวางสายได้ทุกอย่างเลย และสภาพของพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยสึกน่าจะใช้งานมาน้อยเพราะว่าใช้งานมาแค่ 126,000 กิโลนะครับแอร์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นแอร์ Duo เรียบร้อยแล้ว สามารถปรับอุณหภูมิของฝั่งคนขับได้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิของฝั่งคนนั่งข้างๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ touch screen นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้หมด และคันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเขามีกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับ พอกดปุ่มแคมราปุ๊บจะมีกล้องมองหลังและกล้องรอบคันให้ 360 องศานะครับผม และคันนี้ก็ยังมี Navigator ให้ด้วยนะครับผมสามารถกดแผนที่อะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับจะมีปุ่มตรงกลางที่สามารถปรับโหมดได้ โหมดเนี่ยสามารถปรับได้นะครับว่าจะให้เป็นออโต้หรือจะให้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ หรือจะให้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อได้นะครับเผื่อใครอยากจะปกติขับในเมืองก็ขับปกติออโต้ไป หรือว่าถ้าวันใดวันหนึ่งจะต้องไปขึ้นเขานะครับก็ปรับเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อได้เลยนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ภายในของ X-Trail คันนี้พูดได้เลยว่าให้ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆนะครับผมตรงกลางนะครับมีที่เก็บสัมภาระนิดหน่อยนะครับคอนโซลกลาง แล้วก็จะมีที่เสียบสาย USB AUX นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยต่อเชื่อมบลูทูธทุกอย่างได้หมดนะครับผมโอเคครับผมนี่คือส่วนแรกของภายในคนขับนะครับเรามาดูข้างหลังกันเลยว่าจะนั่งสบายกันไหมนะครับเผื่อว่าใครจะต้องเอาไปบรรจุคนนะครับข้างหลังเนี่ยส่วนตัวผมสูง 183 เซนติเมตรนั่งได้สบายสบายแบบสบายจริงๆเลยนะครับรู้สึกไม่อึดอัดเลย แล้ววัสดุข้างหลังก็ดีมากเช่นเดียวกันนะครับตรงกลางมีไฟให้เปิดปิดนะครับผมแล้วก็มีแอร์ให้ 2 ช่องตรงนี้ให้ด้วยนะครับโอเคครับผมพอมาถึงห้องเครื่องนะครับสิ่งแรกที่เราจะได้ดูก็คือ 1 เลยคือฝากระโปรงนะครับพวกตามอกสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกอย่างนะครับผมน็อตไม่เคยขยับคานหน้าเดิมหมดนะครับและสภาพห้องเครื่องเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่า 95-99% นะครับสิ่งเดียวที่มันขาดไปก็คือมันอาจจะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะว่าคันนี้คือเพิ่งเข้ามาเลย ขอย้ำราคาอีกทีนึงนะครับ ถ้าใครสนใจ NISSAN X-TRAIL 2.0V ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวไฮบริดปี 2017 คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 487,000 บาทนะครับ ใช้เงินออกรถ 999 บาท จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 8,200 บาทตลอดสัญญานะครับ แต่ถ้าซื้อไปพบเจอว่ามันเป็นรถชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากอไมมานะครับผมรับซื้อคืนเต็มราคา และซื้อไปนะครับไม่ต้องกังวล ผมมีการดูแลเรื่องเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะครับสูงสุดอยู่ที่ 2 ปีหรือ 20,000 โล วันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน episode ข้างหน้าว่าจะมีรถอะไรดีๆมานำเสนอนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ